สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวแม่กิ๊ฟกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะชวนมาทำต้มส้มไก่นะคะ เนื่องจากวันนี้อากาศที่บ้านแม่กิ๊ฟอากาศหนาวนะคะ หนาวๆเย็นๆสายแล้วก็ยังหนาวอยู่นะคะ ก็เลยจะมาหาเมนูที่แบบซดน้ำซุปร้อนๆนะคะ แต่มีความเปรี้ยวแซ่บนะคะ ก็จะเป็นเมนูต้มส้มไก่นะคะ แถมได้โปรตีนอีกนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะคะ ที่ข้างล่างคลิปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ มาดูวัตถุดิบของเรากันเลยค่ะ ก็จะมีเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่ใช้ในส่วนของน่องไก่ 3 ชิ้น แล้วก็อกไก่ 2 ชิ้นค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำปลานะคะ แล้วก็มีเกลือ มะนาว มีมะเขือเทศ มีพริกนะคะ พริกสดนะคะ แล้วก็ใบมะกรูด มีพริกแห้ง แล้วก็มีต้นหอมนะคะ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ ตะไคร้นะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกก็เปิดหม้อนะคะ ต้มน้ำประมาณ 3 ถ้วยนะคะ กะเอาก็ได้เนาะ เดี๋ยวพอน้ำเดือดเราจะใส่เกลือนะคะ แม่กิ๊ฟก็จะใส่เกลือลงไปเลยนะคะ ปลายช้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็คนสักหน่อย ตามด้วยตะไคร้นะคะ ตะไคร้ซอย แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ หั่นไว้แล้วใส่พร้อมกันไปเลยนะคะ นี่ น้ำซุปเขาก็จะได้กลมกล่อมนะคะ หอมหัวใหญ่ก็จะหวานนะคะ ตะไคร้ก็จะหอมนะคะ ดับคาวด้วยนะคะ ดับคาวเนื้อไก่ของเรานะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ แม่กิ๊ฟก็จะใส่น่องไก่ลงไปเลยนะคะ ที่เราหั่นไว้แล้วเนาะ นี่ น้ำเต็มเลยนะคะ <laughs> พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็คนนิดนึงนะคะ ตักที่เป็นฟองๆออกนะคะ น้ำจะได้ใสนะคะ รู้สึกว่าหม้อของเราจะเล็กจนเกินไป พอน้ำเดือดแล้วแม่กิ๊ฟจะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ คนนิดนึง จากนั้นก็จะปรุงรสแล้วนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนนะคะ แม่กิ๊ฟใช้ช้อนกินข้าวนะคะ ใส่ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนนะคะ คนเบาๆ เพราะว่าน้ำเต็มหม้อ <laughs> โอเค ต้มไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ พอไก่มะเขือเทศเริ่มเปื่อยนะคะ แม่กิ๊ฟก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยพริกนะคะ ตัวนี้จะเป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะ พริกที่บ้านปลูกเองนะคะ ใช้มีดทุบพอแหลกนะคะ ใบมะกรูดก็ใช้ประมาณ 10 ใบนะคะ ฉีกเอาแต่ใบนะคะ ไม่เอาก้านเนาะ ใส่แล้วก็คนไปหน่อยนึง สีสันก็ทำให้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ ต้มต่ออีกแป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณ 1 นาทีเนาะ ครบ 1 นาทีแล้วก็ตักดูนะคะ ดูว่าไก่เปื่อยหรือยังเนาะ สุกแล้วนะคะ ไก่สุกแล้ว เนื้อน่องนะคะ เขาจะเปื่อยง่ายอยู่แล้วนะคะ เนื้อนุ่มนะคะ สุกง่ายอยู่แล้วค่ะ แม่กิ๊ฟก็จะปิดเตาเลยนะคะ โอเค พอปิดเตาเสร็จแม่กิ๊ฟก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวใช้ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จากนั้นก็ตามด้วยต้นหอมซอยค่ะ ใส่ไปเลยเยอะๆ พูนๆ ตามด้วยพริกแห้งคั่วนะคะ ก็หักออกมานิดหน่อย หักให้เป็นชิ้นๆ ท่อนๆ นะคะ เมื่อกี้แอบไปคั่วครัวข้างล่างบ้านมานะคะ แล้วก็คนนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมรสตามชอบเลยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับต้มส้มไก่ของเรานะคะ หอมกลิ่นสมุนไพรไทยใบมะกรูดตะไคร้หัวหอมมากๆเลยนะคะ เมนูนี้นะคะ สามารถกินได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ เมื่อกี้ตอนต้มไก่เสร็จแม่กิ๊ฟก็แอบตักไก่แล้วก็น้ำซุปแบ่งออกมานะคะ ก่อนที่จะใส่พริกนะคะ ลูกก็จะทานได้ด้วยนะคะ สีสันน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ ขอข้าวสวยร้อนๆมาหน่อยค่ะ กินกับข้าวเหนียวก็ยังอร่อยนะคะ รสชาติแบบซีดซาดกลมกล่อมนะคะ <laughs> เป็นไงกันบ้างคะ เมนูต้มส้มไก่ของเรานะคะ ก็ไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมล่ะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ แม่กิ๊ฟก็ทำอาหารไม่เก่งหรอกค่ะ แต่ว่าพอทำได้นะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถติชมได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้แม่กิ๊ฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กิ๊ฟจะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย